ก็ควรจะนึกถึงพระพุทธโอวาทที่ตรัสแก่พระราหุล พระโอรส ของพระองค์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสเตือนให้พระราหุลสังเกตให้เห็นว่า แผ่นดินนั้นมันมีลักษณะที่น่าสนใจ ที่สุด คือว่าเฉยได้ ใครจะทิ้งของหอมหรือของเหม็นลงไปมันก็เฉยเท่ากัน ใครจะทำอะไรกับแผ่นดินมันก็คงเฉยอยู่ได้เท่ากัน สมกับที่เป็น ที่รองรับไอ้สิ่งต่างๆ ถ้าใครเฉยได้เหมือนแผ่นดินก็หมายความว่ามันรู้ ความจริงในข้อที่ว่ามันไม่มีอะไรต่างกันในเรื่อง ความดีความชั่วหรือบุญหรือบาป ก็เป็นแต่ สิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ยึดถือเอาเป็นตัวตนหรือเป็นของตนไม่ได้ที่ก็เปรียบเทียบกันดูว่าไอ้แผ่นดินเนี่ยแผ่นดินทรายเนี่ยมันก็ไม่รู้จักยินดียินร้าย ต่อสิ่งที่เขาทิ้งลงไป จะเป็นของหอมของเหม็นอุจจาระปัสสาวะอะไรมันก็เฉยได้ ทีนี้แผ่นดินธรรมะ ในหัวใจของคนนี่ทำไมมันเฉยไม่ได้ เพราะคนมันโง่คนมันไม่มีธรรมะ มันเลยเฉยไม่ได้ มันก็จะ โง่ไปรักไปหลงในสิ่งที่สวยที่หอมที่งาม มันจะโง่ไปเกลียดในสิ่งที่เหม็นที่ ไม่สวยอะไรต่างๆ เพราะว่าไม่รู้จัก การที่ แผ่นดินมันแสดงธรรม อยู่ตลอดเวลา แต่คนมันก็ไม่ได้ยิน